สู่ ESG 2024 เพื่อชุมชนจับมือ Big Trees รักต้นไม้ สิ่งแวดล้อม สู่ ESG 2024 เพื่อชุมชนจับมือ Big Trees รักต้นไม้ สิ่งแวดล้อม บริษัท NC Housing จำกัด มหาชน บริษัทในเครือ NC Group แบรนด์บ้านฟ้า ภายใต้การนำของนายแพทย์สมเชาตันเทิดเธอธรรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2537 ถือเป็นวันครบรอบการก่อตั้งบริษัทมีอายุครบ 30 ปีในปี 2024 ฉลองด้วยแนวคิดตอบแทนสังคมอย่างยั่งยืนชื่องาน NC Happy Green Sustainability 2024 ภายใต้แนวคิด NC Happy Green เพื่อสร้างการรับรู้ถึงการเติบโตอย่างมั่นคงมีการดำเนินนโยบายเพื่อสร้างคุณค่าแก่ชุมชนให้น่าอยู่อาศัยพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าให้แก่ ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังพัฒนาบุคลากรให้ก่อเกิดความสัมพันธ์อันดีอย่างแน่นแฟ้นครอบครัวที่อบอุ่นอีกทั้งยังปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตซึ่งความพิเศษเร่งเดินหน้าปักหมุด ESG ปี 2024 ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมลดปัญหาสิ่งแวดล้อม นายแพทย์สมเชาตันเทิดเธอธรรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท NC Housing จำกัด มหาชนผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์แนวราบแนวสูงได้รับ ISO รายแรกของไทยกล่าวว่าเป็นก้าวสำคัญของธุรกิจที่จะมุ่งสู่ความยั่งยืนโดยไม่หวังผลกำไรเพียงอย่างเดียวคำนึงถึงปัจจัยหลักด้านสิ่งแวดล้อมสังคมควบคู่หลักธรรมาภิบาลทั้ง 3 มิติ ESG จุดเด่นกิจกรรมในวาระครบรอบคือการได้แลกเปลี่ยนแนวคิดและความรู้ด้านการดูแลต้นไม้ที่เป็นหนึ่งในปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มออกซิเจนในอากาศได้รับเกียรติจากคุณอรยาสูตบุตรผู้ระวมก่อตั้งกลุ่ม Big TREES และมูลนิธิรักไม้ใหญ่และทีมรุกขกรจาก Big Trees ในช่วง Green Life to Sustainability Living โดยกิจกรรม ESG นับเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเสริมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีในชุมชนในสังคมบ้านฟ้าปิรมและความร่วมมือในการปลุกจิตสำนึกของการมีหัวใจสีเขียวให้เกิดขึ้นโดยยังมีอุดมการณ์และจุดยืนในการร่วมกันทำนุบำรุงดูแลพื้นที่สีเขียวกว่า 1,200 ไร่แห่ง NC Group และบ้านฟ้าปิยรมนี้ให้มีความสมบูรณ์และยั่งยืนยิ่งขึ้นทั้งยังผลักดันให้เกิดมาตรฐานการดูแลพื้นที่สีเขียวผ่านการทำงานอย่างมีบูรณาการร่วมกับหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกลุ่ม Big TREES ในก้าวต่อไป ทั้งนี้ความรู้ความเข้าใจสำหรับความร่วมมือกันในการเริ่มต้นการดูแลรักษาทำนุบำรุงพื้นที่สีเขียวและสิ่งแวดล้อมของ NC ไปจนถึงการลดขยะในชุมชนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการพัฒนาสินค้าที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย นายสมนึกตันเทิดเธอธรรม กรรมการผู้จัดการกล่าวเสริมว่านโยบายและแนวคิดในการดำเนินธุรกิจและพัฒนาองค์กรตามกรอบแนวคิดความยั่งยืน ESG และมุมมองด้านการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ดีในชุมชนและในสังคมพร้อมปลุกจิตสำนึกของการมีหัวใจสีเขียวให้เกิดขึ้นกับทุกคนในองค์กร NC ในชุมชนและสังคมบ้านฟ้าปิรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าและการดำเนินธุรกิจโดยเน้นการเติบโตของธุรกิจไปพร้อมกับการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งในมิติสังคมและสิ่งแวดล้อม NC Group คุณอรยาสูตบุตร กรรมการมูลนิธิรักไม้ใหญ่และผู้ร่วมก่อตั้ง Big TREES กล่าวปิดท้ายว่ารู้สึกดีใจที่ทาง NC Housing จำกัด มหาชน มุ่งให้ความสำคัญกับต้นไม้และสิ่งแวดล้อมนับเป็นเรื่องที่ดีอะย่างมากต้นไม้กว่า 4,000 ต้นบนพื้นที่ดินขนาดใหญ่ 1,200 ไร่ซึ่งมีการลงสำรวจพื้นที่จริงวิเคราะห์และมีการเวิร์กช็อปต้นไม้เพื่อให้พนักงานในองค์กรให้ทราบถึงการปลูกที่ถูกต้องและรู้จักต้นไม้ชนิดใดมีประโยชน์กับเราอย่างไรรวมถึงครั้งนี้นำทีมรุกขกรหรือเรียกว่าหมอต้นไม้หรือนักศัลยกรรมต้นไม้ใหญ่ มาร่วมสาธิตการดูแลต้นไม้แนะนำและให้คำปรึกษาการประเมินหลักการขั้นตอนการดูแลรักษาพื้นที่ใดควรปลูกไม้ยืนต้นการวินิจฉัยความยาวรากในการเว้นห่างจากถนนคอนกรีตการตัดแต่งงอการป้องกันต้นไม้จากภัยต่างๆอาทิภัยธรรมชาติโรคพืชแมลงรวมไปถึงการโค่นต้นไม้เป็นต้นเรายังต้องการขยายให้คนรุ่นใหม่มาเป็นรุกขกรเพื่อช่วยกันรณรงค์ต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวเหมือน NC Housing คืนกลับสังคมด้วยคุณค่าที่ยั่งยืนดีใจกับลูกบ้านที่จะมีออกซิเจนเติม fulfill อากาศที่ดีในอนาคตเพิ่มขึ้น